ไม่ต้องไดผมไม่ใดๆทั้งสิ้นแค่สระแล้วเป่าแห้งปุ๊บผมมันก็เข้าทรงขอบระหว่างอยุธยากับปทุมอะค่ะ
โอเค เป่าเป่า อ่าส่วนท่านนี้มาจากสมุทรปราการ
เดี๋ยวนะ
<laughs> วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สองนะครับ วันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนวันนี้มีเคสเดินทางมาจากอยุธยานะครับ พี่แม็กก็เป็นลูกค้าที่ติดตามมาจากใน YouTube นะครับ ก็มาตัดได้ สามสี่ รอบแล้วนะครับ เป็นเป็นลูกค้าประจำแล้วล่ะครับ ถึงรอบที่จะมาเก็บทรงกันแล้วนะครับ ร้านทรงไหนนะครับ อยู่บ้านฉางระยองนะครับ สามารถ search เข้าไปใน Google Map พิมพ์คำว่าร้านทรงไหนก็จะเจอเลยนะครับ ร้านเปิด สิบโมงรับคิวสุดท้าย หกโมงเย็นนะครับ ค่าบริการซอยผมนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทสำหรับผู้หญิงนะครับสระซอยบำรุงอยู่ในราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่วนผู้ชายก็อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ทุกคนร้านหยุดทุกวันพุธนะครับก็เลือกทรงที่เหมาะกับเราและเป็นตัวเรา แล้วก็หาคนที่เข้าใจเราเข้าใจผมเรา รับรองว่าคุณจะเปลี่ยนในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวคุณที่สุดนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขกันทุกคนนะพี่ครับพี่แม็กวันนี้ก็ถึงรอบที่เรามาซอยผมกันกี่เดือนนะพี่ สี่ปะสี่
มากมากกว่าคือไม่มีตีนผมสร้างตีนผมปลอมแล้วก็ชอบหัวทุย
มากกว่าสี่อีกเหรอโอเค อ่าอ่า อ่าให้ศีรษะทุยแล้วก็ช่อนี้เป็นช่อที่เวลาเสยเข้า
ใช่ใช่
และตรงนี้คือไล่ slope ให้เข้ากับ anatomy กะโหลกศีรษะให้มัน
ได้
ทุยเนาะโอเค แล้วก็ที่บินก่อนเพื่อนเลยฝั่งนี้ฝั่งขวา
ใช่
อ่าโอเค โอเคได้เลย
ฝั่งซ้ายมันก็บินนิดหน่อยแต่ว่าพอจัดทรงมันก็โอเคกว่าแต่ขวานี่จัดเท่าไหร่ไม่เข้า
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ ครับ วันนี้พี่มามาจากไหนยังไงนะ
จากเอ่อชายขอบระหว่างอยุธยากับปทุมอะค่ะ
อ่าส่วนท่านนี้มาจากสมุทรปราการ
เดี๋ยวนะ
<laughs> วันนี้สมุทรปราการกับปทุมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตรงนั้นแป๊บนึงนะเคสนี้กำลังจะเสร็จแล้วแว่นจะพาพี่ไปสระผมนะ
ได้ค่ะ
อ่านี่อันนี้คือสภาพนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมค่อนข้างที่จะ ฟุ้งๆนิดนึงอ่าโอเค นี่แล้วที่
ผมไม่มีน้ำหนักอ่ะ
ใช่ใช่ไม่มีน้ำหนัก
เดี๋ยวต้องบอกว่ารู้จักผ้าผวยไหม
เออนั่นแหละพ่อผวยอืมอ่ะไงก้มนิดนึงโอเค
อืม
โบราณโบราณ
เออไม่ไม่ได้
แต่ไม่ได้ยินคำนี้นานแล้วจริงๆ
ไม่ได้
เนี่ยพอพอฝนมันตกเนาะวันก็นึกถึงแบบแต่ก่อนโอ้ยฉวยพอผวยมานอนสบาย
อืม
นั่นแหละ พี่รับโทรศัพท์ไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะตะกี้อย่าลืมปิดนี่มันแค่ดัง
โอเค
message
อ๋อ
โอเคปิดละ
ครับ
<coughs>
แล้วก็ตอนนั้นอะมีหนัง เรื่องเออพี่รู้จักแม็กไกเวอร์ใช่ไหม
อ่ารู้จัก
เออนั่นแหละ <laughs> เด็กรุ่นนี้มันไม่รู้จักแม็กไกเวอร์
อ๋อ
แว่นตัดผมเราก็แบบว่าฉันไม่ใช่แม็กไกเวอร์นะที่จะซ่อมได้ทุกอย่างจะทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ <chuckles>
<laughs> แม็กไกเวอร์คืออะไร <laughs> แล้วเราก็มันหลุดปากเพราะว่าในความทรงจำของเราคือืถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือแม็กไกเวอร์ไงที่แบบว่าซ่อมแล้วเก่งทุกอย่างเป็นทุกอย่างเป็นผู้ชายที่ทำได้ทุกอย่างเออฉันไม่ใช่แม็กไกเวอร์ว่ะ
อ ม ใช่ เก่งทุกอย่าง อืม
เออ ก็งงว่าอ๋อเขาไม่รู้จักอืม บอกอยากรู้ก็เข้าไป Google เองแล้วกันขี้เกียจอธิบายว่าแม็กไกเวอร์คือใครคืออะไร
โทษนะช่างแว่นอายุเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบกว่า
ห่างกันมาเป็นสิบปีแล้วไง
ใช่ครับเป็นสิบปี
คือแค่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมช่างแว่นทันแม็กไกเวอร์ทันอ่ะ
คืออยู่กับคนมีอายุและยายเลี้ยงทวดเลี้ยงแล้วก็นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ โอเค
ไม่งั้นแว่นจะดูลูกค้าแว่นนี่
อ๋อเออ
<laughs> คือเราแบบไหนก็คือจะนั่นแหละก็ดึงดูดแบบนั้นออกมาใช่ใช่ใช่แล้วเราความเป็นความ
<clears throat> อืมดึงดูดแบบนั้นอ่ะ
ความถนัดเป็นความเรา แว่นเข้ากับคนโตได้ง่ายอย่างนี้ไงแล้วก็เข้าใจพอเข้าใจพวกพี่ๆเขาก็
อ่า
รู้สึกแบบเหมือนมั่นใจอย่างเงี้ยแบบเออเด็กคนนี้มันมันเข้าใจมันสื่อสารรู้เรื่องแต่ว่าถ้าไปที่อื่นก็ต้องมานั่งอธิบายแล้วก็นั่งตัวรีบอย่างนี้ไงเออก็เลยเลยเป็นนั่นแหละพี่ๆเขาก็เลยมาหากัน
อืม อืม
อ่า ครับสวัสดีครับพี่แม็กอันนี้ก็เป็น
สวัสดีค่ะ
finish look แล้วทุกคนวันนี้ก็จะเป็นทรงที่พี่แม็ก request ว่าอยากขอได้แบบสั้นๆแล้วก็เข้ากับพี่แม็ก ช่างแว่นก็รังสรรค์แล้วก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยพี่แม็กลองเสยผมลองเช็คเช็คผมดูดูซิโอเคไหม เสยได้เลยเนี่ยอันนั้นน้องแว่นขออนุญาตเป่าให้ทุกคนเห็นเลยละกันเนี่ยก็เป่าโดยที่ไม่ต้องเซ็ตทรงนะทุกคนเป่าเป่าเป่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ย้อนขึ้นมา อ่าแล้วก็จะแสก เหตุผลที่แสกทางนี้คือโคนเราต้องย้อนโคนเพื่อให้โคนตรงเนี้ย
มันยกใช่ไหมคะอา
อ่าเรายกโคนใช่แต่จะยังไงก็ได้ แต่ว่าความเหมาะสมคือฝั่งนี้อ่ะทุกคนดูนะพี่แม็กอ่าโอเคปุ๊บตรงนี้คือจุดปัดเขาเรียกว่าที่
อืม
layer layer เอาไว้ มันจะไล่แล้วก็เป็นริ้วๆเข้าเข้าเข้าง่ามเลย ก็จะไม่บินอ่าส่วนฝั่งนี้นะครับทุกคนอ่ะนี่ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นลายๆเราไม่ไม่เอาขึ้นไม่ใช้แบตเตอรี่เราก็จะใช้กรรไกรแล้วให้มีความหวานความละมุนแล้วก็อันนี้ชัดหูได้อ่าก็จะโอเคเลย ส่วนข้างหลังก็จะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังกันนะครับ นี่ข้างหลัง ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยครับทุกคนก็คือสั้นแล้วก็เข้ารูปเข้าทรง ทรงนี้เรียกทรง pixie cut นะครับ ก็เป็น
อืม
ทรงทรงผมสั้น pixie cut อ่าเป็นแบบเกาหลีเกาหลีเลยเป็นบ๊อบซอย แต่ซอยมากกว่าบ๊อบอ่าบ๊อบก็ไม่ใช่ ซอยก็ไม่ถึงแบบซอยมากอ่าก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่แม็กซ์สรุปให้น้องแว่นฟังโปรโมทร้านให้น้องแว่นแล้วกัน
อ๋อ ได้
<laughs>
คือ เอ่อ ต้องบอกว่า โชคดีมากอะค่ะที่มาเจอช่างแว่น ซึ่งแบบเรา เรา เราอยากได้ช่างแบบเนี้ยมานานมาก
อืม
ด้วย ด้วยว่าสภาพผมเราเนาะมีปัญหาแบบว่า
ครับ
เขาเรียกอะไร เดี๋ยววิ่ง สิ่งที่เราอยากได้อะ แต่ผมธรรมชาติผมเรามันไม่เป็นแบบนั้น คือที่ช่างบอกว่า เออ ปัญหาที่เรารู้สึกว่า ทำไมตีนผมเราซอยเหมือนคนอื่น ช่างคนเดียวกันกับเพื่อนเลย แต่เพื่อนออกมาดูดีแล้วผมเขาแน่ เป็นเพราะว่า ผมอะมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะขวัญย้อน
ขวานย้อนครับ ใช่
เราพอเออ
ขวานย้อนอย่างเดียวไม่ว่าแล้วก็ไม่เอ่อไม่มีตีนผมมันมาขวานย้อนเสร็จแล้วไอ้ตรงตรงกลางตรงเนี้ยมันเว้าโบไม่มีตีนผมแต่อันเนี้ยก็คือย้อนซึ่งถ้าเปรียบเสมือนก็คือซ้ำซ้อนในความยากเข้าไปอีกเออ่
อ่า เหมือนกับใช เราก็เลยอยากบอกเพื่อนๆเนาะว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไปตัดมาพร้อมๆกับคนอื่นแล้วช่างมันไม่เห็นสวยอย่างที่เราอยากได้ให้มาลองที่ร้านทรงไหนของช่างแว่น
อืม อ่า
เขาจะเข้าใจถึงปัญหาของเส้นผมเราและต้องขอบพระคุณช่างแว่นจริงว่า
อ๋อขอบคุณเช่นกันครับ
ช่วยพยายามที่จะหาวิถีทางที่จะแก้ปัญหาของของของผมเรา ซึ่งยังให้ตอบโจทย์และรองรับความต้องการของลูกค้าอย่างแบบแม้กระทั่งแบบมีปมเนาะ
อืม
ผมมีปัญหามาแล้วไม่มีช่างคนไหนทำออกมาให้เรามีตีนผมได้สวยเหมือนเพื่อนแต่ช่างแว่นนี่คือพยายามมากที่จะสร้างปอยผมให้เรา
อ่า อืม
ทั้งที่ผมเรามีปัญหาเรื่องขวัญย้อนซึ่งแบบเราก็ทำออกมาให้แบบถูกใจมากอ่ะ
ครับ
ดังนั้นแม็กรับประกันเลยว่าอยากให้เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมอะค่ะมาลองถ้า ยังแบบตัดมาแล้วยังไม่เจอช่างไหนให้มาลองช่างนี้
ลองลองด้วยตัวเองจะได้รู้อ่า
ใช่ต้องมาลองด้วยตัวเองค่ะเพราะแต่ละคนมีปัญหาเส้นผมไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่แม้จะรับประกันได้ว่า
ใช่ครับ
ปัญหาเส้นผมของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันก็จริงแต่ต้องได้ช่างแบบช่างแว่นเนี่ยค่ะที่
อ๋อ ขอบคุณมาก
มีความพยายามที่จะ ช่วยแก้ปัญหาและชอบความท้าทายของปัญหาเส้นผมของลูกค้าเพราะว่าช่างมีจิตวิญญาณที่จะจะช่วยทำให้เราแบบดูดี จริง ๆ อันนี้แบบโหยอมรับขับมาไกลมากอะแม่ขับมา
มาจากไหนเนาะ
จากเอ่อ ชายขอบระหว่างปทุมกับอยุธยาแม็กอยู่ตรงนั้น
อ่าครับ
ขับมาสองร้อย สองร้อยกว่ากิโลก็คือสองชั่วโมงครึ่ง
ครับ อืมแล้วก็ลงทางด่วนมอเตอร์เวย์มาห้ากิโลถึงร้านน้องแว่นเลยเนาะ
ใช่ ขับมาไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าต้องบอกว่ามันไม่ใช่คนขับรถเก่งมาตาม
อ่า อืม
Google Map
อ่า
แล้วก็แม้มันจะระยะทางไกลแต่ด้วยความว่าเดี๋ยวนี้มันมี Google Map เนอะเราก็แบบปักหมุดมาที่นี่แล้ว
ครับ
ด้วยเส้นทางมันขึ้นมอเตอร์เวย์เสร็จปุ๊บมันก็ตรงตรงมาอย่างเดียว แล้วก็สองร้อยกว่าโลแล้วก็มาออกที่นี่ห้าโลมาถึงร้านเขาแล้ว
ครับ อ่า
โอ้แบบ
แล้วก็ใช้เวลาตัดประมาณเกือบสองชั่วโมงด้วยก็คือมันเป็นงาน handmade ที่เราต้องค่อยๆเก็บค่อยๆทำทีละช่อต้องแว่นต้องมีเวลาแล้วลูกค้าก็ต้องมีเวลาให้กับช่างด้วยเพราะว่าแต่ละเคสแต่ละงาน
อ่า
เป็นเคสยากๆทุกคนมีทุกข์ถึงได้เดินทางมาทุกเรื่องผมหนักใจอย่างพี่ก็มีปมมีทุกข์ว่าอยากได้อย่างเขาแต่ทำไมฉันทำทำไม่ได้มันน่าเอ็นดูน่าสงสารนะเขาเรียกว่าน่าแบบมันทุกข์ใจอะเนาะพี่แม็กเนาะเออฉันก็อยากได้แต่ว่าฉันไม่เคยได้น้องแว่นก็จะพยายามทำให้ได้เท่าที่สามารถทำได้ให้ดีที่สุดนะก็ขอบคุณพี่แม็กมากๆที่โอ้ยมาหากันหลายรอบแล้วแว่นก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่เปิดโอกาสให้ช่างตัวเล็กๆน่ารักคนนี้ได้ดูแลเนาะพี่เนาะเออ
อืม ขอบคุณค่ะ โอ้ย พี่ต้องขอบคุณช่างแว่นจริง
เช่นกันพี่ยังไงก็
อีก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 ปัญหาหนึ่งนะ
อ่ายังไงครับ
ซึ่งจะเป็นที่ว่าหลายๆคนจะเป็นเพราะว่าไอ้ปัญหาขวัญย้อนอะไรอ่ะอาจจะน้อยคนที่จะเจอแต่ว่าปัญหาเรื่องผมกระดกเป็นตีนเป็ดหรือช่างแว่นบอกว่าผมบินอันเนี้ย มาช่างแว่นได้เลยแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน
อ่า อ่า
เพราะว่าแบบแบบตัดไปเนี่ย แบบไม่มีปัญหา สุดยอดแบบว่า
เออ
มีความสุขทุกครั้งที่แบบว่าแบบ
เออเออทำให้ใช้ชีวิตง่ายและไอ้ที่แบบว่าบินบินก็หายไป
ใช้ชีวิตง่ายมากจริง ใช่
อ่าโอเค
ไม่ต้องไดผมไม่ใดๆทั้งสิ้นแค่สระแล้วเป่าแห้งปุ๊บผมมันก็เข้าทรง
เป่าเป่า ซึ่งเข้ากับไลฟ์สไตล์ของพี่เลย
ใช่
<laughs> เนาะอ่าโอเคพี่แม็กขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็ขอบคุณสำหรับอ่าการรีวิวที่ที่ให้ทุกคนเขาเห็นปัญหาของแต่ละบุคคลไปที่
ค่ะขอบพระคุณมากจริง
confirm ให้ช่างแว่นขอให้พี่แม็กสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขไม่ทุกข์กับเรื่องที่ไม่สมควรทุกข์อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแต่ว่า
โอ้ย สาธุ
ให้มีความสุขเนาะเออ
ขอบพระคุณมากช่างแว่นก็เช่นกันให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งช่างแว่นช่างแดน
ขอบคุณเช่นกัน จ้ะ ครับขอบคุณมากๆเลย
เนาะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ
นี่แหละเท่านี้แหละแค่มีคนจองคิวมาหาแว่นนะขี้เหงา แว่นชอบเจอคนแล้วก็ชอบได้คุยได้แก้ปัญหาเนี่ยคือความสุขแล้วเออไม่ต้องสำเร็จอะไรแล้วอันเนี้ยคือสำเร็จคือได้ตัดนี่แหละสำเร็จที่สุดของช่างแว่นขอบคุณมากพี่แม็กสวัสดีครับ
เข้าใจ เข้าใจขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ